สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ในฐานะพระราชินีผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการแต่งกาย หนึ่งในเครื่องประดับชิ้นเล็กที่ได้รับความสนใจก็คือ พระพัชนี หรือพัด ซึ่งทรงเลือกใช้ได้เหมาะสมกับโอกาสและฉลองพระองค์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงถือพระพัชนีด้ามจิ้วอย่างเรียบหรู และทรงโปรดถือพระพัชนีควบคู่กับฉลองพระองค์ชุดไทยในพระราชพิธีและโอกาสสำคัญต่างๆ พระพัชนีของพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องใช้ หากแต่ยังเป็นงานศิลป์ชั้นสูงที่สะท้อนความวิจิตรงดงามของช่างไทย โดยนิยมเขียนและตกแต่งด้วยลวดลายไทย ถ่ายทอดเรื่องราวจากวรรณคดีสำคัญ พระพัชนีด้ามจิ้วจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับเล็กๆ หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระอัจฉริยภาพ ด้านการธำรงและเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งยังคงได้รับการกล่าวถึงด้วยความชื่นชมมาจนถึงปัจจุบัน